아직 안 아파.
어, 고추.
อืมโคชูแดงหนี โอ้อันนี้สวยมาก ส่วนคนที่ไม่ชอบกินขมกินผักสองตัวนี้คือกินได้ค่ะนะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะพอมาเก็บผักกับแม่ที่ทุ่งนาค่ะ ผักชีล้อมนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูผักชีล้อม มันกำลังอ่อนนะคะ เกิดขึ้นแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ต้องปลูกค่ะ เกิดอย่างเงี้ย เยอะมากนะคะ แถวบ้านซอก็มีค่ะ แต่ว่าบ้านซอมันยังเขาเรียกว่ามันยังเล็กอยู่นะคะ มันยังสั้นอยู่ นี่นะผักชีล้อมนี่อ่อนๆเลยนะคะ ดูดิ ไม่ต้องปลูกเลยค่ะ ขึ้นเองเลย เพราะเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็จะแก่เลยนะคะ ก็จะเริ่มแก่แล้วก็จะยาว ตอนนี้คือตัดปั๊บนะคะ เนี่ยเห็นไหมกินได้หมดเลย สวยๆเลยค่ะ อ่อนๆ
아, 맛있겠다. 음, 좋 좋아.
เห็นไหมอ่อนมากเลยนะคะทุกคนไปล้างให้มันสะอาดนะ นี่กินกับส้มตำพันโอ้แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้แม่เอาไปลวกค่ะ เอาไปลวกเสร็จแล้วก็มายำน้ำมันงานะคะ โอ้โห เดินเก็บเลยนะคะ เกิดตามคูนาคันแทนาคลอง เกิดขึ้นเองเลยค่ะ เกิดขึ้นมาเหมือนหญ้า จะให้แม่นั่งรอนะคะเราจะ เราจะตัดแล้วก็ให้แม่เลือก อ่ะ มาย้ายทับมานี่มา
아이고, 여기
เออชุดนี้ เนาะ ตัดเอาตัดเอา นี่เอาไปเลือกเอาสั่นเขย่าแบบนี้ เขย่า ให้เสร็จผัก ตรงนี้เสร็จหญ้ามันออกมาก่อนแล้วจับตรงนี้อีกรอบนึงแล้วก็เขย่าเขย่า นี่ ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วอ่ะอีกรอบนึงจับตรงปลายตรงนี้แล้วก็เขย่า นี่ค่ะจับไว้แล้วก็ ดึงออกอันไหนไม่สวยอันไหนเป็นหญ้า ดึงออก แล้วก็ตรงหัวอีกรอบหนึ่ง นี่สะอาดแล้วค่ะ นะคะนี่นะใช่หมดแล้วเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย อ่าซาวๆเขาเรียกว่ารวบๆเอาหญ้าออกสักหน่อยหนึ่งนะคะ มันมีพวกเศษหญ้า นี่นะเศษขยะ ก็ตัดโคน ตัดตรงนี้ นี่ค่ะก็ได้แล้ว คนเกาหลีเขาก็จะเอาไปแกงเขาก็จะเวลาทำต้มทำแกงเขาก็จะไปใส่ข้างบนค่ะกินเหมือนผักชีบ้านเราก็จะผักชีปรุงอาหารใช่ไหมคะบ้านเขาก็จะใช้อันนี้แล้วก็ใช้ต้นหอม
왜?
엄마 어디까지 간 거야?
<laughs>
여기 신남이네 집 있는데 얼추 조 금 한 중간쯤.
นี่ โอป้าโทรมาค่ะบอกว่าตอนนี้พากันอยู่ไหน
아, 전화 왔어?
거기서 아직 안 왔고.
아,
거기가 굉장히 큰 회사라고.
아니 그 쿠리 네트워크라고 한국 사회로 이 사람이 가 있는 거야.
어.
조심 조심 조심. นี่ใช่หมดเลยนะคะ นี่ใช่หมดเลยใช่หมดเลยยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ถ้าเดือนหน้ามาเก็บนะคะต้นมันก็จะสูงประมาณนี้เลยนะคะสูง ตอนนี้กำลังเล็กๆอ่อนๆเคี้ยวอร่อยนะคะ อร่อยนะ ตัดเอาตัดเอาเลยจ้า ตัดแล้วก็ขึ้นมาใหม่
아빠한테 얘기하고 왔어?
아니, 엄마 얘기 안 했어?
응.
얘기 안 했어?
응.
아빠 없었어. 병원 갔잖아.
아, 맞다. 오면 전화하겠지. 아이고, 깨끗이 해.
แม่บอกว่า
예.
ต้องทำให้สะอาด
물 없는데, 물 없는데.
มาค่ะจ้า พ่อสลัด ลมเย็นนะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่สิบสององศา บอกว่าตัวนี้ก็กินได้ค่ะชื่อว่า ผักแดงงีที่ซาวพาไปเก็บอ่ะอ่าชื่อแดงงีเหมือนกันแต่ว่าชื่อ
고추?
คุชชูแดงงีค่ะอันนี้เป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะชื่อคุชชูแดงงี
<laughs> 막 보는 거.
รสชาติคล้ายๆกับ กับผักกวางตุ้งค่ะ นะคะ ปีนี้เพิ่งจะเคยกินนะคะ ครั้งแรกเลย
나 오빠 차 갖고 올게.
อืมเด้โคชูแดงไง
이거 들고 갈게, 엄마. 가방.
응.
안 쓸 거지?
응.
อันนี้อร่อยจริงๆ เมื่อกี้ลองกินดูอร่อยดี อ่า ก็เล็กๆนี่ใช่หมดเลยเนี่ยนะ เราเคยเห็นอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันกินได้ ตัดเลยค่ะ อืม นี่นะคะ เพราะว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยน่าจะอร่อยนะ คล้ายผักกวางตุ้งมาก นี่ซอสตัดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จับตรงปลายแล้วก็เขย่า เขย่าเอาพวกอันไม่สวยออก เศษไม้ออก แล้วก็จับตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เขย่า อืม วางไว้ก่อน <coughs> อ่ะ นี่จ้ะ แล้วหนึ่งกรัมนะคะ สวยไหม อร่อยด้วย อากาโตกะไซโย 이거 뭐야? 미우솥? อ่า อันนี้เป็นผักฟันสิงโตนะคะ เก็บกันทุกปีเลย นี่แหละที่ซอจะพามาเก็บอ่ะ ที่ซอบอกไว้คลิปต้มปลาวันนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บก็ตัวนี้เลย รากมันจะยาวนะคะ ถ้าทางบางประเทศนะคะ ก็เอาดอกสีเหลืองไปทำชา แต่อย่างเกาหลีอ่ะ กินทั้งดอกเลยค่ะ ดอกทั้งดอกแล้วก็ทั้งต้นอ่อนๆ ต้นแก่เราไม่นิยมกินนะคะ จะกินแค่อ่อนๆ ตอนเนี้ยมันกำลังอ่อน เอาไปกินนะคะ กินรากมันด้วยค่ะ รากมันยาวมากนะคะ ซอสับไม่ค่อยได้หรอก บางทีต้องตัดออกไปอ่ะ ยาวประมาณอย่างเงี้ย อยู่ใต้ดินนะคะ ลึกๆเลย อ่า อีกต้นหนึ่ง ช่วงนี้เป็นหน้าทำสวนแล้วเนาะ ก็จะได้ยินเสียงรถไถหน่อยนะคะ ได้ยินไหมคะเสียง ตื้อตื้อตื้อ เสียงรถไถ มาไถสวน นี่ค่ะ ผักฟันสิงโตเป็นอย่างนี้ นี่ โอ้อันนี้สวยมาก รากหืมรากขาด นี่จ้ะ อ่อนๆเลย อันนี้ เป็นเหมือนผักกาดเลยค่ะ อันนี้จะออกขมๆนิดนึงนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ออกขมๆนิดนึง รสชาติคล้ายๆกับตัวนี้เลย ผักฟันสิงโต อันนี้คือสะอาดแล้ว สองตัวนี้สะอาดแล้วล่ะ มีแค่ ผักฟันสิงโตค่ะ แล้วก็ผักกาด อันนี้รสชาติขมๆคล้ายๆกันเลยนะคะ ขมขมนิดเดียวค่ะ อืมคนที่ชอบกินขมนี่โอ้โหกินผักสองตัวนี้แบบสบายเลยนะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบกินขมกินผักสองตัวนี้คือกินได้ค่ะ ณตอนนี้นะคะ แต่ถ้า ช่วงหน้าร้อนกินแล้วมันก็มันจะขมกว่านี้นะคะ หน้าร้อนผักจะขมมาก แล้วก็สองตัวนี้จะขมมาก แล้วก็จะเหนียวด้วยค่ะ กินช่วงนี้อร่อย ช่วงมันกำลังงอกฤดูใบไม้ผลิ แม่เข้าไปในร้านแล้วนะคะ ลูกค้าโทรมา จองไก่ค่ะ ต้มไก่ แม่เขาไปทำต้มไก่ ซอก็หั่นผักนะคะ แบ่งหน้าที่กัน นี่เดี๋ยวซอนะ จะเอาไปกินกับส้มตำค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะพากินกับส้มตำนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแม่จะเอาไปยำค่ะ ยำเป็นอาหารเกาหลีนะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะเอาไปทำกินอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นผักที่แบบจะทำกินยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ อืมแต่ซอจะเอาผักฟันสิงโตไปกินกับส้มตำดูนะคะ วันนี้ ดูว่ามันจะเข้ากันไหม แต่มันก็คงจะเข้ากันอะเนาะ มันขมๆอะ เพราะปกติซอก็กินยอดมะระอยู่แล้ว เงินจ๋า เงิน เงินคนรอ เงินเอ้ย
여보?
เด้
여보?
เด้
오빠 키움 댕이. 이제, 이거 있나? 여보?
เราจะมายำผักตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ ผักตัวที่ซอว่าค่ะ ก็คือว่าต้องลวกก่อนเพื่อล้างสารพิษนะคะ แล้วเราค่อยนำมายำ หรือเราลวกเสร็จเราก็ไปล้างน้ำสักน้ำหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราจะไม่ยำก็ได้ เราจะเอาไปกินกับน้ำพริกก็ได้เลยนะคะ อร่อยดีค่ะ หรือเราจะเอาไปผัดน้ำมันหอยต่ออีกสักนิดนึงให้หอมๆก็ได้นะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่กระเทียมบดนะคะ น้ำมันงา อันนี้ก็ยำผักสไตล์เกาหลีเลยนะคะ นี่ลองทำกินดูนะคะ ใครอยู่เกาหลี ใส่แค่นี้ค่ะง่ายๆ จะกินสไตล์บ้านเราก็ลวกกินเลยนะคะ ไม่ต้องยำ
음,
เด้อมาก
써먹네.
เด้กิมจิครึด ผักป่าเกาหลี ทำเป็นเครื่องเคียงได้เลยทันทีค่ะ มันก็จะเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เดี๋ยวให้พ่อกินข้าวก่อนนะคะพ่อปู่ เพราะว่าตอนนี้สองทุ่มแล้วค่ะ เพราะว่าพวกเราต้องกินข้าวกันก็ต้องรอร้านปิดนะคะ ประมาณสามทุ่ม เดี๋ยวให้พ่อนะกินไปก่อน เพราะพ่อหิวข้าวแล้วนะคะ ต้องกินยาแล้วก็นอนค่ะ ไปดูซิว่าพ่อปู่มีกินอะไรบ้างนะคะ ปลาแซลมอน แล้วมีกิมจิค่ะ ยำ ยำ เอ่อ ผักฟันสิงโต อ่ะ ยำผักค่ะที่ซอทำเมื่อกี้เนี้ยค่ะ กิมจิต้นหอม ยำผักชีล้อมค่ะน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ
음.
นี่ผักกาดป่าค่ะ ตำซั่วแซลมอนใส่กุ้งแล้วก็ใส่ผักกาดป่าเกาหลีนะคะเครื่องเคียงก็จะมียำผักกูด แล้วก็มียำผักเอ่ออะไรนะโคชูโคซูแดงงี้นะคะ ยำผักชีล้อม นี่ผักป่าของเรานะคะผักกาดแล้วก็ผักฟันสิงโต อีหมูทอดค่ะหมูสามชั้นทอดของแม่ แล้วก็คั่วปลาซิวค่ะกินข้าวกันจ้า
잘했네.
ของมาสั้นเส้นนี้
<laughs> 잘했다.
กินข้าวกันนะคะ
맛있어.
น่ากินน่ากิน
엄청 맛있겠다. 음,
อืม อืม맛있어 อร่อยค่ะ
음,
นี่เอามาส้มตำอร่อย อืม
대박 맛있어.
대박 맛있어? <laughs> 감 사합니다.
음,
음
음, 맛있어.
อร่อยค่ะ
음, 대박 맛있어.
เออลืมบอกพี่ชินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะกำลังมาค่ะ กินช้าๆรอพี่ชินใกล้มาแล้วแหละ
음,
อืมแม่
음, 맛있어.
อืม นี่ผักกาดป่าก็ขมๆค่ะอันนี้ก็ขมๆเวลากินก็คล้ายๆกับกินยอดมะระนะคะคนกินขมได้จะชอบค่ะ อืมขม ขมนิดหน่อยพอกินได้
맛있어.
อืม
네.
พี่ชินมาแล้วทีแรกค่ะ ต้องลวกก่อนนะคะลวกเอาพิษไอ้สารพิษออกซะก่อน เส้นมันจะยาว
음, 식감 좋다.
ๆมันเหนียวกรุบๆไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีรสชาติ
음, 맛있다.
สำหรับมีดา
태국은,
อันนี้ผักฟันสิงโต
태연아, 태국은 이거 다 이렇게 먹어요?
있어
양념 이렇게 먹어요?
네, 이렇게
음,
엄청 잘 먹어.
맛있어.
음.
อืมกุ้งกุ้งกุ้ง
다 먹었네.
อืมนี้นะคะก็จะมาขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ